สวัสดีครับ มา วันนี้มามาวิ่งนะฮะมาเดินนะครับรอบริมบึงแก่นนครครับ หนึ่งรอบครับวันนี้ ไลฟ์สดประมาณสักสิบนาที วันนี้ไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบาย อ่า ออกกำลังกายนะ ฝนจะตกไหมเนี่ย ฝนจะตกเลย อ่า
ตั้งเลย
เนี่ยครับริมบึงนะริมบึง เออ คนดูอยู่สองแสนคนตอนเนี้ย ไลฟ์ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ไลฟ์แบบประมาณว่า
มา เอาเย็นหน่อย
YouTube YouTube สิบ YouTube สิบ Facebook สิบ TikTok ยี่สิบฮะรอบหนึ่งจะเดินรอบหนึ่งเนี่ยจะเดินประมาณสี่สิบนาที
เอาฝนตกก็
ยังไม่ตกครับตอนนี้ครับ ออกกำลังกายกันนะ วันนี้วันพุธนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณสักห้าโมง ห้าโมง ขออภัย ขอต้อนรับสู่แชทสด คนดูหนึ่งคนแล้วตอนเนี้ย <laughs> ออกกำลังกายกันครับ อืมเหมือนเดิมวันนี้ รอบหนึ่งนี่ประมาณสัก สี่สิบนาทีนะครับ ประมาณห้ากิโล สี่กิโลห้ากิโล
ชื่อว่าบึงอะไร
ริมบึงแก่นนครนะฮะตอนนี้ อ่าก็จะมี เพื่อนๆมาเดินเยอะ อากาศตอนเย็นนะฮะ อากาศตอนเย็นโอ้ย มีสาวๆมาเดินด้วยนะ คนดูพันแปดนะครับตอนนี้ อ่าเนี่ยครับรอบหนึ่ง รอบหนึ่งนี่ประมาณห้ากิโล ในแต่ละรอบนะครับในแต่ละจุดก็จะมี ที่พักด้วย ที่พักเหนื่อย สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ รอบๆนี้นะ ออกกำลังกายกันครับ แน่คนดูหนึ่งหมื่นคนพอดี ฝากแชร์เพจด้วยนะครับฝากแชร์ช่องหน่อยนะครับ ฝากแชร์ช่องด้วยครับ ฝากปักตะไคร้ด้วยครับฝากปักตะไคร้ด้วย ตรงนี้จะเป็นวัดเสาเดียวนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ตรงนี้ ตั้งอยู่จุดหนึ่งนะ ริมบึงแก่นนคร ช่วงเย็นๆนี่ก็จะมี คนมาเดินเยอะนะ คนมาเดินเยอะ ตรงนี้นะครับวัดเสาเดียว สาธุนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะ คนดูคนดูเหลืออยู่สามร้อย บ้าบอ ริมบึงแก่นนครครับคุณสายหยุด สายหยุด สายหยุดครับริมบึงแก่นนครขอนแก่นนะ ใครๆผ่านมาแถวนี้นะแวะมาเดินมาออกกำลังกายได้นะครับผมอากาศดีมาก อากาศดีมากดูสิครับต้นไม้เยอะมาก ตรงกลางก็จะเป็นบึง ออกกำลังกายนิดหน่อย กระตุ้น เขาเรียกว่าอะไรเดีย กระตุ้นหัวใจนิดนึง ว่างจากอ่า หลังจากเลิกจากการทำงานเนาะก็มา ออกกำลังกาย เหงื่อยังไม่ออกเลยตอนนี้ เดินมาแล้วประมาณสัก เจ็ดนาที อ่า เหงื่อยังไม่ออกหรอก เดินบ่อยๆก็ไม่ค่อยเหนื่อย ออกขยับ ขยับขยับเขยื้อนร่างกายบ้าง นั่งอยู่กับที่นานเกินไป วันหนึ่งวันหนึ่งนี่เป็นสิบชั่วโมงละ นั่งทำงาน ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับสิบอ่าหมื่นเจ็ดคนครับหมื่นเจ็ดพันคน ต้อนรับสมาชิกด้วยนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนครับตอนนี้ อ่าอยู่ที่ริมบึงแก่นนครนะครับจังหวัดขอนแก่น ในเมืองในเมือง อ่าก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีนี่ด้วย เครื่องออกกำลังกาย อ่าอย่างเงี้ยครับก็จะมีโอ้คนขอนแก่นเขารักสุขภาพนะเห็นอย่างนี้นะ อ่า ก็จะมา พามาดูวิวครับ อ่ามาอยู่เดินขอบๆนะจะได้ไม่ค่อยมีคนเดินชน เนี่ยเราจะเดินเนี่ยรอบหนึ่ง ตอนนี้เราน่าจะมาประมาณสัก อ่า ห้าร้อยเมตรแล้วนะ ตรงเนี้ย น่าจะเดินมาประมาณห้าร้อยเมตรละ เขาบอกว่าพายุจะเข้านะครับวันนี้แต่ยังไม่ตกดีเท่าไหร่ ขอนแก่นยังไม่ตกนะวันนี้ อ่าคนดูเหลือสี่พันคน จากเมื่อกี้หมื่นเจ็ด จะไลฟ์ช่องทางละสิบนาทีนะครับผม เพราะว่าผมมีเครื่องเดียว มีคนเดียว จะไลฟ์ นี่ YouTube เนาะ ต่อไปจะเป็น Facebook Facebook Fanpage ของ SiAMFOCUS นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น TikTok นะฮะ เป็นไงครบเลยมารอบหนึ่ง ต้องไลฟ์นะเดี๋ยวนี้นะ ต้องถ่ายทอดสดไม่งั้นมันไม่มันไม่เด้งบอกคนอื่น พวกระบบบริการเนี่ยก็ชอบจังชอบให้คนถ่ายทอดสด อืมไม่งั้นนี่เงียบเข้ากีบเลย เพจนี่ล้างเลย เลยต้องออกมาเนี่ย ทำกิจกรรมนะครับหา หาคอนเทนต์ทำ อืม เป็นไง เนี่ยครับเดินมาไกลอยู่นะ โอ้ น้ำเขียวเลยวันนี้ อ่าตรงนั้นจะเป็นวัดหนองแวงนะครับพระอารามหลวง วัดเก้าชั้นนะครับผมมีโอกาสมาให้ได้นะฮะ นั่นนะ เดี๋ยวเราจะหยุดก่อนนะครับ แล้วไปต่อกันที่ Facebook Fanpage นะครับผม